<laughs> สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ คุณย่ามาปลูกผักนะคะ ปลูกผักนี่ หัวผักบัว <laughs> มือดำดำ <laughs> หัวผักบัว หอมบัวนะคะ เดี๋ยวคุณย่าสิตัดหอมบัวนะคะ ตัดแล้วก็สิปลูกใส่ในร่องพริกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาให้น้ำ ตัดแบบนี้ได้พี่น้องนี่ตัดจังซี่ เวลาเฮาให้น้ำพริกนะคะ เฮาก็ได้ให้น้ำหอมหอมนำนะคะ ก็คือบ่ต้องหยังล่ะ บ่ต้องไปหดหลายรอบนะคะ ปล่อยน้ำลงมาเลย อันนี้คุณย่าใส่อันผักอีตู่นำนะคะ เพราะว่าผักอีตู่นี่มันเป็นผักที่จำเป็นต่อการกินนะคะ เครื่องปรุงของอันพี่น้องชาวอีสานนะคะ ผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักนะคะ คุณย่าก็สิปลูกหอมนำแล้วก็สิปลูกหอมชีนำนะคะ ปลูกใส่ร่องนี่แหละพี่น้อง ปลูกใส่ร่องของพริกเลยนะคะ พริกก็เป็นดอกเลยเด้ เป็นดอกแล้ว ปลูกไว้เลยนะคะ เอาไว้กิน มันบ่ต้องซื้อนะคะ พี่น้อง บ่ต้องซื้อ ก็อยากกะมาถอนกินเลยนะคะ เพราะว่าจังได๋เฮาก็ได้ให้น้ำบักพริกอยู่แล้วนะคะ เฮาก็เลย คุณย่าก็เลยขุดให้มันเป็นร่องเป็นร่อง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เพราะว่าคุณย่าบ่มีมือ มีมือเดียวพี่น้อง ปลูกบ่ได้หลายนะคะ คุณย่าปลูกนิดหน่อยพอได้กินซื่อๆ บ่ได้หลาย ซื้อเขาเจ้ามาถุงหนึ่ง 20 บาทนะคะ เดี๋ยวตัดแบบนี้เลยพี่น้องนี่ตัดจังซี่นะคะ นี่ เห็นปะ ตัดแบบนี้เลย ตัดแล้วก็ปลูก ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งมันก็สิงอกนะคะ เฮาก็สามารถเก็บกินได้นะคะ พี่น้อง บ่ต้องซื้อ ผักอีตู่ก็คือกันนะคะ ปกติแล้วอยู่สวนนี่ ผักอีตู่นี่สิมีตลอดนะคะ ผู้ใดก็สิมาขออยู่สวนแหละ แต่ว่าหว่างปีนี้นะคะ มันยาก เฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหลายอย่าง คุณย่าก็เลยบ่ได้ปลูกนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่มีผักอีตู่กินนะคะ <laughs> ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวคุณย่าสิปลูกนะคะ ปลูกก็บ่ได้ยากเด้พี่น้องนี่ คุณย่าขุดแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต้นพริกคุณย่ากำลังเป็นดอกนะคะ คุณย่าปลูกจังซี่เลย ปลูกใส่เลยนะคะ พี่น้อง ดำใส่จังซี่เลย บ่ต้องอะไรมากมายนะคะ มือเดียว <laughs> บ่ได้เอาขากล้องมาจักมือ มื้อใดก็ว่าสิเอามาก็บ่ได้เอามา นี่ปลูกไปจังซี่นะคะ ปลูกไปตามต้นพริก เพราะว่าอันนี้เฮาสิให้น้ำพริก คุณย่าให้น้ำพริกอยู่แล้วนะคะ น้ำต้นบักพริกเป็นร่องอยู่แล้ว เฮาก็ปลูกเลย ปลูกพอได้กินเฮานี่ละนะคะ ซ้ำไปเลย บ่ต้องอะไรมากมายนะคะ ดินเฮามันกว้างอยู่นะคะ สิปลูกบ่อนใดเฮาก็ปลูก เฮาก็เอาทั้ง อิหยังกัดตา เอาทั้งนี้มันขึ้นนะคะ นี่ เม็ดแมงลัก อันนี้คุณย่าหว่านลงไปแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ผักอีตู่นะคะ คุณย่าปลูกไป ดำไปเลยนะคะ เอามือเคี่ยๆ เนี่ย เวลาเฮาให้น้ำพริกหรือว่าเฮาให้ปุ๋ยพริก มันก็สิได้กินนำกันนะคะ จะได้กินด้วยกันไปเลย ปลูกมะลึกกึกกัก มะลึกชึกชัก แต่ว่ากะติดดีดีเด้พี่น้อง งามนะคะ คุณย่า ที่จริงคุณย่าปลูกผักงามเด้ ปลูกแล้วก็บ่ค่อยได้กินมัน เพราะว่าคนมันบ่หลายเนาะ ไม่ค่อยกิน แต่ว่าก็ปลูกไว้ให้มันมีนะคะ ปลูกไว้ให้มันมี ปลูกบ่หลายนะคะ แค่นี้ ถุงเดียว ซื้อเพิ่น 20 บาท แต่ว่ากินนี่ โอ้ กินบ่ชนะ คราวเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณย่าสิขึ้นไปเอาหอมชีนะคะ มาปลูก ปลูกหอมชีนำ เฮาปลูกผักอยู่รอบๆ นี่ นี่ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นพริก ผู้พี่น้อง ออกดอกแล้วนะคะ คุณย่ามาพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วกะพรวนดิน ทีนี้คุณย่าสิปล่อยน้ำลงมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ เฮากะสิรอน้ำนะคะ เปิดได เปิดไดแล้วก็เอาน้ำมา เสียม <laughs> เสียมคุณย่าน่ารัก พริกอันนี้เป็นพริกบ้าน มันยังน้อยๆ นะ มื้อนี้ค่ะ ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวสิให้น้ำมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้หลานมาตอนกลางเว็น หลานเล่นโทรศัพท์ คุณย่าก็เลยบ่มีโอกาสได้ถ่ายนะคะ โอ้ หมุนไปทางใดน้อบาดนี่ กล้องก็หมุนไปทั่วทีป เดี๋ยวถ่าน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคุณยายไปเปิดน้ำได้แป๊บนึง มาแล้วนะคะ น้ำมาแล้วพี่น้อง น้ำมาแล้วนะคะ คุณย่าปล่อยลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สี่ร่องนะคะ นี่ปล่อยลงไปเลย บ่ยากพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกจังซี่แล้ว แล้วเฮากลบปุ๋ยแล้วเรียบร้อย เฮากะเปิดน้ำแล้วเฮากะนั่งถ่าตัวบัดทีนี้เนาะ <laughs> เล่นโทรศัพท์กันเนาะ คุยพี่คุยน้อง <sighs> นะคะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ อายุหลายแล้วเฮากะเฮ็ดไปนะคะ เดี๋ยวคุณย่าสิเอาผักหลายผักนะคะ มาใส่ลงไปทั้งนี้ เวลาเฮาปล่อยน้ำลงไปก็คือจบทีเดียวเลยนะคะ บ่ต้องหยังมากมาย หมากพริกคุณย่าใหญ่เลยเด้นะคะ เดี๋ยวจักหน่อย พี่น้องเห็นบ่ต้นหมากหุ่งคุณย่า ขึ้นหน้าสิบ่เห็นหน่วยมันเนาะ มันสุกแล้วนะคะ สองหน่วย เดี๋ยวคุณย่าจะไปเอาลงมาอยู่ นี่ เรียบร้อยนะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคุณย่าสิไปราดน้ำซะก่อนนะคะ ผุ้นน้ำมันลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะ อันนั้นก็สิได้เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์กลบปุ๋ยไปนำนะคะ เพราะว่ามันบ่มีขากล้องเด้ <laughs> มือเดียวนะคะ โอเคจ้า